ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะฮะ และก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Speacil กับผมฟีรัตนนท์นอสุวรรณนะฮะคนดีคนเดิมคนนี้นะครับผมที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับ แต่ตอนนี้นะครับมีข่าวบันเทิงแซ่บๆรอกันอยู่แล้วครับ ติดตามได้ในช่วงของบันเทิงออนสเตจฮะ ไปโด่งดังแล้วก็โกอินเตอร์อยู่ต่างประเทศนานหลายปีครับสำหรับศิลปินและก็นักแสดงหนุ่มแพทริค ณัฐวรรธ์ของเหล่าเจ้าปลาดาวชื่อเรียกกลุ่มแฟนคลับของแพทริกฮะที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้กลับมาพบแฟนๆอีกครั้งนะครับกับงานแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกกับแพทริก First Fan Meeting in Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ณ Thunder Dome เมืองทองธานีครับแต่ทว่าเมื่อวานนี้นะฮะก็เพิ่งจะมีงานแถลงข่าวกันไป พร้อมพูดคุยกับหนุ่มแพทริกฮะท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยที่เฝ้าคอยให้กำลังใจจำนวนล้นบริเวณงานครับรวมทั้งเสียงกรี๊ดเนี่ยสนั่นเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับยังมีช่อดอกไม้ฮะที่ทำจากธนบัตรหอบมาให้กำลังใจอีกจำนวนมาก ซึ่งแพทริกเปิดใจครับว่าดีใจมากครับที่ได้กลับมาเมืองไทยและก็ตื่นเต้นพอสมควรสำหรับงานแฟนมีตติ้งในครั้งนี้ และอยากให้แฟนๆนั้นไปร่วมชมกันเพราะว่าจัดเต็มแน่นอน
ครั้งนี้เนี่ยเรามีทั้งการออกแบบ story แล้วก็คอนเซปต์ของงานแฟนมีตครั้งนี้นะครับใช่แล้วก็ผมเนี่ยกับทีมคอนเสิร์ตกับทีม management กับทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมร้องทีมเพลงเนี่ยเราแบบว่าประชุมกันเรื่อยๆเลยครับใช่แล้วก็ออกแบบให้งานออกมาให้ดีที่สุดครับผมอย่างแรกก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผมที่มาวันนี้ทุกคน มาแต่เช้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าเวลาทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆที่มา ที่ Central World งาน Press Conference วันนี้นะครับผมแล้วก็ ฝากงานวันที่ 22 นี้ด้วยนะครับผมเป็น Patrick's First Fan Meeting in Bangkok นะครับก็มากันเยอะนะครับแล้วก็ขอ energy จากทุกคนเยอะๆแล้วก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สำหรับแพทริค ณัฐวรรธ์ ฟิงเลอร์นั้นนะฮะเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันครับที่โกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีน และก็เป็นที่รู้จักในนามแพทริก INTO1 ที่ต่อยอดมาจากรายการ Survival ที่มีชื่อว่า Produce Camp 2021 ฮะซึ่งเหล่าศิลปิน INTO1 นะฮะเพิ่งจะสิ้นสุดสัญญากันไปเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานี้เองครับ